โอ้ย ผักหวานบ้านก็ยังงามเลย โอ้ย ไปอ่อมไก่แซ่บเลยเด้นี่ ใบบักกูด ช้ำๆ ไว้ผักหยังเพิ่นเอิ้นผักขาแหม ผักขากะงาม โอ้ย สะออนยอดผักหวานบ้าน บัดนี้คือสิได้แกงอ่อมใส่ไก่ดี โอ้ย อันนี้มะกรูด มะกรูดอยู่นาก็กำลังออกใบ อันนี้ผักสวนอยู่ในบ้าน อันเบิ่งยาย ผักหวานบ้านแหม ป้า เฮาแกงใส่หยังฮะ
อ่อมจ้ะ
อ่อมใส่ไก่เนาะ กำลัง อันนี้ก็กำลังออกดีเด้นี่ บักนาวนี่ กำลังออก ชะพลู ข่า ถือว่าผักสวนครัวเนาะ กะเพรา ข่า ผักขมใหญ่งามงามแหม อ้อยนี่เป็นอ้อยคั้น เอามาไว้แต่เฮ็ดแนว นี่ของเขาออกสามสี่ลำแล้วเด้ยายหยาด อัน แคชมพู่แหม มะเขือ โอ้ย บักเขือพลอยเด้นี่ เฮาต้องยำบักเขือกิน อันนั้นบักนาวใหญ่ โอ้ย ผัดกะเพราใส่ได้หลายเนาะ อยู่พุ้นกะเพรามันขายแพง อู้ ผักขมใหญ่นี่ เขาต้องเห็นในว่านึ่งปลาเนาะ ผักขมแม่เนาะ ขมใหญ่ ปลูกแตงใส่กระถาง แต่ว่าใส่ถุง แล้วก็เฮ็ดค้างให้ แตงเฮ็ดค้าง อันนี้หอมแบ่ง หอมแบ่งนี่เอาไว้ถ้าแบ่ง คือหาได้เบิดอยู่นี่ จัดใส่ได้เบิด โอ้ย เดี๋ยวกวนอิมก็ยังสุดงามเลยอยู่ ออกดอกบ่ อีกกระถางนั้นออกดอก อันนี้หอมเลย นี่หอมเลยนี่ ได้มาเมื่อนั้นเอามาปัก หอมเลย ต้นอันนี้ถ้าเงิน ถ้ามันพันกันดีๆ นี่สิเงินสิดี เงินสิมาดี เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนใน อันทั้งพุ้นพุ้น อันนี้ก็หอมส่วนมาก นี่หอมใบเลื่อย กะปลูกกระถางกะนิดกะหน่อย อันนี้มะนาวลูกใหญ่ คือมาสุมหม่องนี้เบิดเนาะ หม่องหั้นเป็น ออกดอกตลอดเลยนะ อันนี้คือบ่ไข่พันธุ์นี่ ตะกี้พันออดหลอดแอดแหลดแล้วใบนี่ รวมๆ แล้วกินอยู่นี่ ทุกอย่าง สะระแหน่คือยุบแล้วอะ มื้อนั้นหลายๆ เนาะ โอ้ย ดอกนี่หอมเด้นี่ พุ้นน่ะ นี่ต้นเงาะ ต้นเงาะ